กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับ ลัคกี้ รีเทิร์น อีกแล้วนะทุกคนก็วันนี้เราไปเล่นเกม butterfly blossom ทุกคนของค่าย PG นะครับ วันนี้ผมเอาทุนเข้ามา 69K ทุกคนเรียกสวยนะ 69 นะ <laughs> ใครรู้ก็รู้นะทุกคน <laughs> ก็วันนี้ใส่เดี่ยวด้วยคนเยอะ bet เยอะนะทุกคน เดี๋ยวผมจะ bet warm มือก่อนทุกคน250เอา bet 500มันไป10ทีทุกคน10ยังวะ น่าจะยังทุกคน วันนี้ผมมาเสี่ยงเลยนะทุกคน ผมมาเสี่ยงจริงๆเลยนะครับเพราะว่า รีบมารีบไปทุกคนบอสซัมเนี่ยอยู่นานไม่ได้นะโอ้ยกับข้าวพี่เกม500แพงปะเดี๋ยวนี้ เท่าไหร่2,100ไหลเฮ้ยคนไหลไอ้เหี้ยไหลแพงด้วยทุกคนเป็น500 1,700โอ้ยโอ้ยเหี้ยมันไม่ถึงคูณ15ว่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา bet 1,000คนผมวัดนะครับวัดสุดนะ ไป ก็กำไรมาเล่นนะคนแตกละ3 ล้านนะทุกคน สวยบรอนซ่าไปดูได้นะคนคลิปเก่านะไม่นานมานี้นะ คลิปเมื่อวัน2 วันเนี่ยทุกคน เชียบวก สวยสวย bet เยอะได้เยอะนะคนเสียเยอะเหมือนกันนะ สวยเพื่อน1,100ไหล สวย สวย6,000ไม่ใช่มันจะบวกมาหมื่นกว่าทุกคน 69K โอเค แล้วบวกอะไรเหรอวะ15,000คนโอเค ตีไปเป็น70,000นะ เริ่มว่าแล้วทุกคนเริ่มว่าแล้วครับ ผมขอสัก 100K ได้ปะแต่ไปเลย ไม่อยู่นานนะครับทุกคน ทีละ bet ทีละพันเนี่ยแม่งอย่างเยอะนะทุกคน ไหลปะ สวย ไหลไปเลยไหลไปเลย <coughs> วายสลายไปทุกคน ไม่น่าจ่ายแล้ว ไหล โอ้โหจะคูณ10รออยู่ โอเคตัวแพงมาทุกคนแต่มันคูณ1ครับเสียดาย วายมันนำไปอยู่แถว3อีกข้างล่างเลยนะจ่ายยากครับ เอาหน่อยเพื่อนรีบไปเนี่ยกูรีบไปเนี่ยรีบมารีบมารีบรีบมารีบไปเอ้ยกูกระตุกอะไรวะ <laughs> กระตุกอะไรวะเนี่ยกูจะบอกว่ารีบมารีบไปเชี่ยแม่งพูดไม่ได้เฉยอุ้ยเกือบเข้า ฟรีเกม1,100ทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราฝั่งติดลบแล้วนะ โอ้โห แล้วก็กินหมดทุกคน80ป่ะ80เลยโอ้ยชี้กับเขาเยอะเอา โอ้โหเกมแม่งโหแล้วอยู่ข้างหลังด้วยข้างบนด้วยแถวหลังอีกทุกคนยากยากยาก ยากมากทุกคน โอ้โหที่ระบายเต็มเลย โหวายเต็มเลยทุกคน โอ้ยเกือบเข้าไปแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะ เข้าไปหน่อยดิเข้าไปหน่อยใช่ถึงก็ต้องนั่งหลังตรงทุกคน ถ้าเข้านี่อาจจะ cover ทนเลยนะครับ กลับมาเป็นฝั่งกำไรได้เลยนะ มาดูกัน ลุ้นกันเอาช่วยลัคกี้รีเทิร์นด้วยครับ ใช่มันเฉียดตลอดเหรอทุกคนเซ็ง มันเฉียดตลอดเลยดิ เลยดิ <laughs> เลยดิคืออะไรวะ สวย สวย โอ้โหทุกคนตอนนี้เริ่มเจ๊งนะเริ่มเจ๊งยับๆนะ มันไม่เข้า free game ทุกคนมันต้องลุ้นให้เข้า free game นะไม่งั้นมันถึงจะ comeback นะ ไม่งั้นก็เจ๊งนะทุกคนถ้ามันไม่เข้า free game โอเค80หมุนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเราโดนไป69,000นะ ให้เราโดนไป38,000ทุกคนพูดผิด โอเคเราเป็ดมืออ่ะผมจะกด spacebar นะครับ ไป ไป มาหน่อย มาหน่อย มาเดี๋ยวเพื่อน มาหน่อยขอร้อง มาหน่อยขอร้อง โอ้ดอกฟ้าแม่งไม่จ่ายเลยแค่ โอ้โหที่เมื่อกี้กุหลาบเต็มเลยทุกคนตัวแพงสุดนะ โอ้ยเพื่อนไม่มีวี่แววเลยทุกคน <coughs> ไม่มีวี่แววเลยว่ะคูณ10ได้จ่ายปะ โอเคคูณ10ได้จ่ายทุกคน2,500ใจขอร้องใจโอ้โหไม่จ่าย 7,000ทุกคน โอเคดอกแพง โอเคเนี่ยมันยากว่ะส่งมันยากว่ะ ได้อยู่คูณ3คูณ3ตอนนี้ต้องจ่ายแล้วคูณ15โอ้ยไม่จ่ายแล้วแม่งเลย free game หน่อยเพื่อน โอ้ว้าวว่ะเชื่อเลยว้าวรัวเลยว่ะ ไอ้เชี่ยอย่าบอกนะกูปิดคลิปรออ่ะให้กูปิดคลิปรอเพราะจะหมดแล้วอ่ะ โอเคทุกคน free game ขาดตัวเดียว โหไม่มาว่ะ นี่ครับคนวันไหนมันแข็งมันก็แข็งนะครับ โอ้ยผีเสื้อแม่งโหดจังวะ โหดจัดประหลัดบอกทุกคนผีเสื้อ 2,100ทุกคน อันนี้ไม่มีทรงทุกคน ไอ้เชี่ยคือ free game เฉียดหลายรอบมากทุกคน free game เฉียดมา2ตัวประมาณ10กว่ารอบได้ทุกคนแต่ว่าไม่เข้านะครับเฉียดหลายรอบมากจริงๆ ดูทรงน่าจะหมดแล้วไม่น่ามีปาฏิหาริย์ครับ มีไหมปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ ปฏิบวกปฏิคูณ <laughs> มุกเชียร์แล้วเนี่ยหมดตัวยังมันขำอีก เรียบร้อยครับ <laughs> หมดทุกคนวันนี้ 69K ไปแล้วทุกคน <laughs> วันนี้ประมาณนี้นะทุกคนเจอใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะทุกคน ก็ไม่ได้มีเสียทุกคนเป็นธรรมดานะไม่ต้องเครียดนะทุกคน ก่อนเล่นเนี่ยให้ทำใจได้เลยว่าเสียนะแล้วถ้ามันได้เนี่ยคือกำไรนะเพราะเวลาคนตั้งใจมาเล่นสล็อตเพื่อเอากำไรเนี่ยแล้วมันเสียนะคนมันจะเสียใจนะมัน จะทำใจลำบากนะคนให้คิดเลยว่าเสียนะครับก็วันนี้ประมาณนี้ทุกคนเจอใหม่คลิปหน้านะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยทุกคน แล้วมาคลิปใหม่ๆนะคนวันนี้เชียร์โดนไปเยอะอยู่นะ ก็ไปแล้วบ๊ายบาย ฟิว